สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่ที่งานครับแห่บายศรีเจ้าพ่อพญาแลครับวันนี้ครับรถแห่50-60 คันกันเลยทีเดียวครับ ตอนนี้เราอยู่ต้นขบวนครับคันแรกครับผมครับมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับคันนี้ครับผมครับสำหรับรถแห่แล้วก็จิ๊บครับตอนนี้ก็กำลัง test เสียง test อะไรครับแต่ตอนนี้คือปัญหา test เสียงไม่ได้แล้วเพราะว่า เขาจะเริ่มขบวนแห่แล้วครับผมครับไปผมจะพาเดินไปดูเลยมีวงอะไรบ้างครับผม นี่ครับข้างหลังนะครับคือขบวนอันยาวไกลครับมีหลายคันมากสำหรับวันนี้ผมจะพาไปดูแต่ละคันแต่ละคันครับไม่ได้เจาะรายละเอียดพาดูว่าคันนี้ทำอะไรทำอะไรบ้างครับนี่ครับพี่ครับก็ยังมีครับผมครับครับดีครับ รถแห่ก็มีหลายแบบหลายสไตล์ครับผม ครับนี่คันครับก๊อปปี้สาวครับที่เป็นรถแห่จังหวัดชัยภูมินะครับผมครับรถแห่อาจจะมาหลายที่หลายจังหวัดผมอาจจะตามไปทั่วถึงนะครับผมครับนี่คันนี้ก็สุดยอดหนึ่งคันครับวิเชียรซาวครับคันนี้จัตุรัสนะครับสำหรับคันนี้ครับ อายุการของวงเนี่ยสุดยอดมากวิเชียรซาวของเรา สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับโอ้ไม่ได้เจอกันนานครับผม <laughs> วิเชียรซาวครับผมถือว่าเป็นหนึ่งคันครับที่รถแห่ที่มีประวัติยาวนานมากสำหรับคันนี้ครับผมครับเป็นยุคแรกๆยุคแรกเลยก็ว่าได้สำหรับรถแห่คันนี้ครับผมครับ ไปเดินไปอีกครับ มาทีนี้ครับเราอยู่กับรถแห่อุ่นไอรักสำหรับคันนี้ครับคันนี้ก็ถือว่า เครื่องเสียงก็ทำมาประมาณ 3-4 ปีแล้วครับวันนี้ครับตอนนี้ก็ยังออกงานแห่ปกตินะครับสำหรับแห่อุ่นไอรักครับผม นี่ครับกลางเราก็จะเป็นตัวเก่าสำหรับคันนี้ครับปีหน้าอัปเดตใหม่ทั้งหมดสำหรับกลางคันนี้ครับผม เฮ้ยกับปูมิครับปูมิครับปูมิครับดันเลยวันนี้ครับจากปูมิวันนี้ครับผมสำหรับรถแห่อุ่นไอรักครับ นี่หนึ่งคันครับน้ำมนต์มิวสิกครับชอช้างโอโดครับผมครับ วันนี้ก็มีหลายค่ายนะครับผมไปอีกครับไปอีก ยังเลี้ยงยาวไกลครับ นี่ครับคันนี้ก็ทอทูนมิวสิกครับผมครับคันนี้ก็ถือว่าดังใน TikTok ครับสำหรับคันนี้ครับผมครับใน TikTok ลงสุดยอดมากทอทูนมิวสิกครับ นี่คันนี้ก็รถแห่ครับจ้างมาไปครับผมนี่จ้างมาไปครับสำหรับรถแห่คันนี้ครับผมครับชื่อวงเน้นงานช่วยแกว่า <laughs> ไป ขยับอีกครับเดี๋ยวพี่พาไปชมครับทีมโลหนึ่งคันครับผมครับ อันนี้ครับก็ที่ได้หนึ่งคันครับรถแห่ทีมโลสารคามครับผมครับนี่มาถึงแล้วนะครับผมครับ เทคโนโลยีใหม่ไปเรื่อยสำหรับคันนี้สำหรับทีมโลครับมีการเปลี่ยนแปลงใหม่ทุกอย่างไม่ว่าเสียงลุงเสียงแหลมครับสำหรับคันนี้ การวางแหลมครับทำใหม่หมดทุกอย่างสำหรับรถแห่ทีมโลคันนี้ครับผมครับ โอ้ เอาหอนไปเลยอ่ะ เด้โอ้มาฐาน อันกลางก็แหลมยังไงอันกลางนะ รถแห่คันนี้มีเทคนิคหลายอย่างครับนี่ไม่ว่าจะเป็นครับเห็นไหมครับนี่ครับโอ้โหครับ ใช้ horn ครับผมเป็นกลางข้างครับผมครับคันต่อไปอาจมีพัฒนาเกี่ยวกับกลาง horn มาผสมนะครับสำหรับที่เราคำนวณดูครับผมแหลมพหน้าครับก็มี mid high มี super high ครับผสมกันสำหรับรถแห่คันนี้ครับผมครับ ต้องสุดยอดอีกหนึ่งคันครับเพราะว่าคันนี้มีการพัฒนาระบบตลอดไม่ว่าเป็นการวางแหลมการวางดอกครับผมครับมีการพัฒนาตลอดสำหรับทีมโดคันนี้ครับผมครับ ไปเราไปอีกคันต่อไปครับแล้วก็จะเดินไปอีกฝั่งหนึ่งครับผมอีกฝั่งนู้นครับ ซอยนู้นอีกครับแล้วรถแห่อีกหลายคันยังไม่เข้ามาเพราะว่าบางคันก็ทำ sound อยู่ข้างนอกครับเพราะว่าเขามาในข้างในนี้เขาไม่ให้ลองเสียงลองอะไรครับคือต้องพร้อมจากข้างนอกอ่ะค่อยเปิดได้อยู่นี่ครับผมถ้าเปิดอยู่นี่มันเขาไม่ให้เปิดครับผมครับก็เป็นจุดที่หนักครับในการแห่ปะทะเพราะว่าถ้าว่ามีการลอง sound มารับรองว่ามีปัญหาแน่นอนครับ ครับคันนี้ครับก็เป็นรถแห่ สุรพลครับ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  ตั้งแต่สุรพลก็กำลังทดสอบ sound ครับวันนี้ก็เอกซาวครับเป็นหนึ่งคันครับผมครับเอกซาวหนึ่งคันสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม ผมมีหลายคันครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม ครับนี่ก็เถ้าแก่น้อยครับคันนี้เป็นเบส2แถวครับผมเบส2แถวครับ ผมก็เลยจะบินหัวมันหลายคันแล้วครับตอนนี้ครับ มาชมกันว่าเถ้าแก่น้อยครับมีอะไรบ้างครับคันนี้ก็ทำของเราไป2คันติดนะครับผมมาชมกันว่าข้างในมีอะไรบ้างครับคันนี้ครับผมครับ ห้อง mix แต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนครับบางคนก็รกครับบางคนก็สะอาดครับ <laughs> นี่ครับมือ mix ของเราครับมือ mix ของเราครับผมครับ ไปขยับไปอีกคันต่อไปครับฝั่งนู้นครับ โอ้โหครับ ดูความรุนแรงของเสียงครับ <laughs> คันนี้ก็เป็นกลางเก่าๆอยู่นะครับยังเป็น mid low 15 นิ้วอยู่นะครับผมครับรอไปอัปเกรดนะครับผมครับเข้ามาสามไปอัปเกรดราคาครับตลาดเสียงกลางครับนี่อันนี้ก็ล็อกเกิบเสียครับผมล็อกเกิบเสีย ถือว่าปลอดภัยสุดๆเลยในการแห่ครับผมครับ โอ้โหครับดูครับมีสายทัดด้วยโอ้ถือว่าสุดยอดสุดยอด <laughs> รถแห่ครับบ้านเจ้าของครับผมคณินซาวคณินซาวครับผมคณินซาว นี่ครับคณินซาวคณินซาวครับผมคณินซาวอยู่บ้านตัวเองครับผมครับสำหรับคณินซาวของเรา ก็มีหลายคันครับฝั่งนี้เยอะกว่าฝั่งนั้นอีกครับ มองม้วนโอ้รถแห่ก็หลายคันครับพี่น้องเอ้ยจังเขาไม่ได้พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ขอพักกินน้ำหน่อยนะครับผมว่าเราเดินมาประมาณ3 กิโลครับโอ้ยเฮียอึ่งครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมนี่เฮียอึ่งครับเฮียอึ่งครับ หัวหน้าวง The Best Music ครับผมนี่ครับ The Best Music ครับผม ไปแล้วทีนี้เราก็จะออก ไปรออยู่ข้างหน้าดีกว่าครับไปรอนะว่ามีกี่คันกี่คันดีกว่าครับถ้าเดินอย่างนี้ ไม่จบแน่นอนเพราะว่ารถแห่ครับเข้าออกเข้าออกตลอดตลอดครับผมครับผมจะไปรออยู่ทางออกเลยครับทำ sound แต่ละคันแต่ละคันไปเลยครับสำหรับวันนี้ครับผมไปกัน
น้องตาไปใจใจแท้น้องตาไปใจใจแท้ผู้บ่าวทะเลอีสานใต้
ทั้งคูตายาเทา
一斉のせで踏み込むゴーライン、僕らは何も何もまだ知らん。一線越えて振り返るともない僕らは何も何もまだ知らん。歌って歌って歌ってく、きらめく汗がこぼれるのさ。